ตอบคำถามนี้นะคะ ฟันซ้อนจำเป็นต้องถอนฟันไหมคะ ถ้าจัดฟัน เดี๋ยวเรามาดูเคสตัวอย่างนี้กัน เคสนี้เป็นเคสตัวอย่างของคุณหมอกีวีนะคะ เคสนี้เป็นคนไข้คุณหมอกีวี คนไข้ฟันซ้อนแล้วก็ฟันกระต่ายคู่ข้างหน้าเนี่ยเหยินออกมาด้านหน้า ถ้าเป็นเคสแบบนี้ค่ะ ส่วนใหญ่เรามักจะมีการถอนฟันร่วมด้วย โดยมากแล้วกรณีที่ฟันซ้อนเยอะๆแบบนี้ หรือว่าฟันค่อนข้างจะเทมาด้านหน้าเยอะ เรามักจะมีการถอนฟันร่วมด้วย คนไข้ลองดูตัวอย่างนะ อันนี้ before ส่วนด้านล่างเนี่ยคือฟันหลังจากจัดฟันเสร็จ จะเห็นได้ว่ามุมฟันดูสวยขึ้นเยอะเลย โดยส่วนใหญ่แล้วฟันที่เราถอนเนี่ยค่ะจะเป็นฟันซี่หลังเขี้ยว ก็คือแถวแถวนี้ อ่า ซี่นี้ อันนี้คือเขี้ยวนะ เราถอนซี่หลังเขี้ยวตรงนี้ แล้วเราก็จะดึงฟันหน้าทั้งหมดให้หุบเข้ามา เมื่อถอนไปแล้วพอจัดเสร็จเนี่ย ช่องตรงที่เป็นฟันที่โดนถอนไปอ่ะ ก็จะชิดสนิทกัน ไม่มีช่องอะไรเหลือ แต่ประโยชน์ที่ได้ก็คือฟันเรียงสวยแล้วก็รูปหน้าด้านข้างเนี่ยดูสวยขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าใครจำเป็นต้องจัดฟันแล้วมีการถอนฟันร่วมด้วย ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นเรื่องปกติของคนจัดฟันค่ะ